เจมินายนะครับ หลาย ๆ เรื่องเขาคุมวิถีชีวิต นะครับ สิ่งที่เราอยากจะเป็นก็คือทำให้ชีวิตมีความสุข คนรวยคือคนที่มีความสุข ช่วงชั้นที่สามนะครับสืบเนื่องจาก อันนี้จะขออนุญาตแบบรวดเร็วตัวนี้นะครับผมว่ามันลืมเพราะว่า ส่วนหนึ่งผมก็เคยไปผ่านตัวนี้
นี้ก็ก็ดี แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะนานนิดนึงถัดไปต่อแค่คู่ขนานกันไป นะครับ
แล้วก็ทำตารางให้มันเหมือนเขาแล้วก็ ไปลอง
โพสต์ครั้งหนึ่งนะคะ
ลองเอาลงที่ท่านผอบอกว่า ให้เอาลงไปใหม่อะค่ะ
คมที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากค่านิยมดั้งเดิม สู่ระบบ ตัวนี้มันจะเป็นความคิดรวบยอดที่ไปต่อกับเดี๋ยวนะคะครูไม้จะอ่านแล้วก็ให้
ตัวทำให้มันเป็นหน้าจอสองเครื่องนี้เราก็เทียบเคียงแล้วเรา
ตัวนี้คืออะไรคืออะไรชั้นไหน อ่ะมันก็จะมีมา เอาเข้าไปให้ด้วย เอ เอส เค เรื่องอะไร
หลาย ๆ หลาย ๆ แอปอะค่ะ แล้วก็ไปขมวดอีกรอบนึงก็ยังให้คุณครูเด่นนะคะ ของผู้ประกาศนะคะอ่าคือคุณครูประกาศ
ศึกษา ช่วยเขียน
ภาคเช้าก็จะเป็นของขุขันธ์
ในแต่ละแอปเขาจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างเช่น
แล้วก็วิเคราะห์แผนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็